คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่บนเนินวิวภูเขานะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับในเขตพื้นที่ตำบลกฤษณานะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับอยู่บนเนินวิวภูเขานะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับในเขตพื้นที่ตำบลกฤษณานะครับอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านคลองนาดีนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับห่างจากหมู่บ้าน คลองนาดีนะครับมาประมาณแปดร้อยเมตรนะครับไฟฟ้าต้นสุดท้ายก็ประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับจะเป็นแปลงนี้เลยนะครับเป็นไร่มันสำปะหลังนะครับเหนือที่สิบไร่เต็มนะครับหน้ากว้างติดถนนหินคลุกนะครับ มีความกว้างอยู่ สี่สิบห้าเมตรนะครับยาวตรงไปจนถึงด้านท้ายเนี่ยสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับเป็นโฉนดครุฑแดง สิบไร่พอดีเลยนะครับ วิว ภูเขานะครับมองเห็นภูเขาได้ชัดเจนสวยงามนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราประกอบได้นะครับด้านหน้านะครับที่มองเห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับจะเป็น สถานีไฟฟ้านะครับสถานีไฟฟ้า ที่ ลำเลียงนะครับกระแสไฟฟ้านะครับอยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงของเราประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ พื้นที่นะครับจะเป็นที่สูงอยู่บนเนินนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล อยู่ที่สองร้อยแปดสิบเมตรเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของเรานะครับแปลงนี้มีการรังวัดปักเสาคอนกรีตนะครับมองเห็นแนวเขตไว้ชัดเจนนะครับจุดเริ่มต้นจะอยู่บริเวณเสาคอนกรีตตรงนี้นะครับยาวตรงไป สามร้อยห้าสิบเมตรนะครับจะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับหน้าแปลงของเราจะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับมาจนถึงด้านนี้เลยนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับกว้างประมาณเจ็ดเมตรนะครับเป็นทางเชื่อมไปยังบ้านโนนรังไปยัง ตำบลกฤษณาของอำเภอสีคิ้วนะครับไปต่อที่ ด่านขุนทดได้นะครับไปที่ จุดชมวิวกังหันลมนะครับที่ตำบลห้วยบงอำเภอด่านขุนทดอยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับของเราสามารถเข้าออกได้หลายช่องทางนะครับเข้าทางตัวหมู่บ้านคลองนาดีนะครับมาก็ประมาณแปดร้อยเมตรนะครับห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเส้นสีคิ้วชัยภูมินะครับห่างจากนี้ไปสามกิโลเมตรนะครับ จุดหลักๆนะครับทางเข้าแปลงของเราสามารถเข้าบริเวณกมเก้านะครับของเส้นสีคิ้วชัยภูมิหมายเลขสองศูนย์หนึ่งก็อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณห้ากิโลครึ่งนะครับ ห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์นะครับของอำเภอสีคิ้วสิบกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับถือว่า ไม่ไกลนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับก็สามารถที่จะมามีที่ดินสวยๆนะครับเป็นที่สูงอยู่บนเนินวิวภูเขานะครับมองเห็นชัดเจนนะครับบรรยากาศดีด้วยนะครับ ลักษณะของดินนะครับด้านในจะเป็น ดินร่วนปนทรายออกสีแดงๆนะครับเหมาะสำหรับ ทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ เจาะน้ำบาดาลมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่นะฮะจะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ย จะเป็นสถานี ไฟฟ้านะครับเป็นสถานีไฟฟ้านะครับตรงไปก็จะเป็น ถนนลาดยางนะครับเป็นทางหลวงชนบทด้วยนะครับห่างจากนี้ไปก็ประมาณ สองกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับแนวเขตอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับทิศเหนือก็จะมี เสาคอนกรีตปักไว้นะครับยาวตรงไปตามแนวต้นไม้นี่เลยนะครับ เป็นหลักเขตที่ทางเจ้าของที่ดินได้ทำการรังวัดไว้นะครับนี่นะฮะ เป็นเสาคอนกรีตนะครับพ่นสเปรย์สีแดงไว้แบบนี้เลยนะครับ หลักเขตชัดเจนนะครับบริเวณนี้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการซื้อเก็บไว้นะครับสามารถปล่อยเช่าไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับสำหรับอัตราค่าเช่าปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ไร่ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับต่อไร่ต่อปีนะครับปีหนึ่งก็จะมีรายได้อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ เป็นดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับในการปล่อยเช่าที่ดินบริเวณนี้นะครับสังเกตจากไร่มันนะครับบริเวณรอบๆจะเห็นได้ว่าดินค่อนข้างดีนะครับดินร่วนปนทรายออกสีแดงๆนะครับ ปลูกเป็นผลไม้ก็ได้นะครับ ใบมันนะครับเขียวขจีนะครับเป็นมันสำปะหลังนะครับให้เปอร์เซ็นต์แป้งค่อนข้างสูงเลยนะครับ นี่นะฮะพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอมาแค่ สิบสามกิโลเมตรนะครับอำเภอสีคิ้วมีตลาดมีโรงพยาบาลนะครับห่างจากนี้ไป สิบสามกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับสำหรับถนนมิตรภาพนะครับหมายเลขสองบริเวณแยกต่างระดับสีคิ้วนะครับห่างจากนี้ไปสิบหกกิโลเมตรนะครับ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะขาดไม่ได้ตามที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะครับห่างจากนี้ไปสิบกิโลเมตรนะครับในเขตพื้นที่ของอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับราคาที่ทางเจ้าของตั้งไว้นะครับเดิมทีนะครับแปลงนี้ตั้งไว้ไร่ละ สามแสน บาทนะครับปัจจุบันเจ้าของที่ดินมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับจึงต้องการลดราคาขายเพียงไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับซื้อมาไร่ละ สองแสน บาทแล้วนะครับ ขอค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับเนื่องจากมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆขายแค่ สองแสนสองหมื่น บาทต่อไร่นะครับรวมแล้วก็สองล้านสองแสนบาทนะครับขายยกแปลงนะครับมันนะครับที่อยู่ในแปลงที่ดินนะครับก็มาเจรจานะครับชดเชยค่าเสียหายให้ได้นะครับหรือจะมาพูดคุยกับทางเจ้าของได้นะครับว่าเรื่องมันเนี่ยจะเอายังไงนะครับจะให้คนซื้อไปพร้อมหรือว่าจะจ่ายเป็นค่าเช่าให้นะครับชดเชยเป็นค่าเช่าให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับใครที่ต้องการที่ดินในเขตพื้นที่ อำเภอสีคิ้วนะครับเป็นที่สูงอยู่บนเนินวิวภูเขานะครับ ป้องกัน กลัวนะครับกลัวน้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นนะครับตามคำทำนายต่างๆนะครับก็มาเก็บที่ดินของเราไว้ก็ได้นะครับเป็นที่สูงอยู่บนเนินวิวภูเขานะครับสูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงสองร้อยแปดสิบเมตรเลยนะครับในเขตพื้นที่ตำบลกฤษณาอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาขอดูโฉนดขอตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะครับทาง ไลน์แอดของเรานะครับ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะครับทักไลน์มานะครับเดี๋ยวผมจะส่งโฉนดพร้อมพิกัดและรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ